Ratanattaye pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Ācariye pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Ahaṃ khamāmi tumhehi pi me khamitabbaṃ. ว่าขมามะภันเตสามครั้งพร้อมกัน Khamāma bhante, khamāma bhante. คุณหมอนำเอาพวงมาลัยไปบูชาพระรัตนตรัยเลยนะ และต่อจากนี้ไปเราจะได้ทำพิธีขอขมาซึ่งกันและกันนะ ว่าตามนะ Ukāsa กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมอันใดที่ข้าพเจ้าได้ประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกินต่อท่านทั้งหลาย ด้วยกาย ด้วยวาจา และด้วยใจ ขอท่านทั้งหลาย ได้โปรดยกโทษ อโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า เพื่อไม่ให้เป็นบาป เป็นเวร เป็นกรรม กันต่อไป ด้วยเทอญ สาธุสามครั้ง สาธุ สาธุ สาธุ